สวัสดีครับ วันนี้ก็คงจะเล่าเรื่องเก่าๆอีกแล้ว นะครับ ผมนึกถึงบทความที่เขียนเอาไว้ในอดีตบอกว่า ของเก่านั่น เป็นของมีค่า นะครับเพราะมนุษย์เราเนี่ยเขาเรียกว่ามีจิตใต้สำนึก subconscious นะ จำอะไรแม่นหรือไม่แม่นหรือเป็นคนขี้ลืมมันก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับจิตใต้สำนึกเนี่ยนะ เพราะถ้าคนเราเนี่ยมีจิตใต้สำนึกอยู่การจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยต้องระวัง แล้วก็รู้ก้าวไปตรงนั้นเนี่ยอันตรายนะ ข้างใต้มันมีตอ คือเราเรือแล่นเข้าไป เรือจม นะครับนี่แหละเพราะฉะนั้น ผมจึงบอกเลยว่าชีวิตคนเราเนี่ย นะเรือมันมีหางเสือแต่ชีวิตคนเรามี subconscious มีจิตใต้สำนึก ที่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างใต้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรจะหลีกเลี่ยงซะ นี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะ ก็ พูดถึงผมจะพูดถึงเรื่องสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อเร็วๆนี้ ก็ความจริงในชีวิตผมมันก็เมื่อเร็วๆจริงๆมันก็ไม่นานมานี่เองอะนะตอนนั้นผมอายุได้ประมาณ20 กว่าๆนะ ก็ จำได้หมดเลย ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ก่อนเนี่ยคนไทยไม่เคยนึกว่าบ้านเราเนี่ยจะได้เห็นสงครามอยู่ เหนือหัวเรา แต่ว่าความในที่สุดเราก็เลี่ยงไม่พ้น นะ ก็ ช่วงนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงของปีพุทธศักราช 2482 83 แต่ก่อนหน้านั้นมันเริ่มมี สัญญาณแล้ว นะครับเพราะเหตุว่าเราเนี่ยรบกับอินโดจีน ฝรั่งเศส มาก่อน นะ ว่า คนเดี๋ยวนี้ไม่รู้หรอกว่า เวียดนาม เขมร นะครับ อะไร ลาวพวกนี้นะ แต่ก่อนฝรั่งเศสครองอยู่ นะครับเรียกว่าอินโดจีน อินโดไชน่า นะฮะอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ของแหลมทอง แหลมทองก็คือ ขวานทองที่เราขวานทองกันนี่คือเพราะว่าเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ มีข้าวปลาอาหารแต่พร้อมใครๆก็อยากมาอยู่เพราะแต่ก่อนเนี่ยไม่มีคนต่างชาติเข้ามาเดินกี่คนหรอกผมยังจำได้เลยว่าตอนนั้นเราอายุประมาณสัก 7-8 ขวบว่า เห็นฝรั่งมาเดินนี่โอ้ยตามดูนะวิ่งดูหน้าตาไม่เหมือนเรานะ นะเดี๋ยวนี้เต็มบ้านเต็มเมืองเห็นไหม นะครับ ผมไม่ได้รังเกียจฝรั่ง นะครับเพราะว่าต่างชาติเนี่ยนะจะเป็นใครก็แล้วแต่เขาก็เป็นคนเหมือนเรา แต่ว่า อะไรควรจะอยู่เป็นที่เป็นทาง นะครับ เนี่ยพอมาตอนหลังเนี่ย เราตัดเข้ามาตรงนี้อีกหน่อยนึงเพราะว่าแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันมีขึ้นมาไม่มีมาแล้ว นะฮะตอนนั้นเนี่ยประเทศสยาม ส่ง กองทหารไทย ไปร่วมรบที่ประเทศฝรั่งเศส ลุงเขยผมเองเป็น คนที่คุมกองทหารนี้ไปนะท่านเป็นนักบินเพราะแต่ก่อนเนี่ย นักบินก็ยังอยู่กับกองทัพบก จะเรียกว่าเป็นกองบินทหารบกก่อนยังไม่ใช่เป็นกองทัพอากาศ นะครับ เนี่ยก็ในหลวงรัชกาลที่6เนี่ยท่านทรง มี พระราชวินิจฉัยเพราะแต่ก่อนเนี่ยคนไทยเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ทาง ศาล นะครับ เนื่องจากว่ามันมีเรื่องกับพวกยุโรปที่เข้ามาบุกรุกแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นนะเราก็ถูกปรับว่า ถ้า พวกยุโรปเข้ามาทำผิดในเมืองไทยก็ต้องส่งไปขึ้นศาล ของพวกเขา นี่นะครับนี่ในหลวงรัชกาลที่6เนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงวินิจฉัยว่าจะส่ง ทหารไปร่วมรบก็เพื่อจะปลดแอกอันนี้แหละ นะครับ ท่านก็มี พระราชวินิจฉัยที่ไม่ได้เห็นแก่พระองค์เองนะ ท่านให้ประชุมเสนาบดีที่ท้องพระโรง นะครับ นะแล้วก็เสนอเรื่องนี้ว่าควรจะส่งไหม ได้ทราบว่า ในที่ประชุมนะมีคนค้านแรงเลย นะ ก็เรียกว่า แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรกันนะจนกระทั่งในที่สุด ก็มีการโหวต นะพอโหวตกันขึ้น ฝ่ายที่ค้านเนี่ยแพ้ นิดเดียวเท่านั้นแหละ แต่เสร็จแล้วเราก็ส่งกองทัพไทยไปร่วมรบที่ ยุโรปไปที่ฝรั่งเศส แล้ว ลุงเขยผมเนี่ยเป็นคนควบคุมไป นะฮะท่านเป็น นักบิน อยู่ในกองทัพบกนะชื่อ พันเอกพระยาขยานพิฆาตนะฮะนามสกุลเกตุทัตเนี่ยนะฮะ แล้วก็ในที่สุดเนี่ย พอพันธมิตรชนะกลับมาเราก็ได้สิทธิทางศาล เหมือนเดิม เห็นไหมครับนี่นะแต่นี่ครั้งที่สองเนี่ยนะฮะ มันก็เกิดเรื่องขึ้นอีก เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเยอรมันเนี่ยเป็นฝ่ายบุกรุกก่อน นะ มาตอนหลังเนี่ยเขาเข้าทางเบลเยียม นะแล้วก็เข้าไปในฝรั่งเศส นะตีเข้าไป ตอนนี้ตอนหลังเนี่ย ประสบการณ์จากการที่ กองสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยประเทศเบลเยียมกับฝรั่งเศสก็มีการ สร้าง ป้อมขึ้นมา ป้อมนี่เป็นป้อมอะไรมาชิโนสอะไรเนี่ยนะครับสร้างขึ้นด้าน หลังแนว เขตระหว่างประเทศเพราะกลัวเยอรมันบุกเข้าไปอีกนะถ้ารถถังทหารเยอรมันบุกเข้าไปมันจะติด เพราะไอ้ป้อมเนี่ยมันเป็นบล็อกเป็นคอนกรีต โผล่ขึ้นมา มุ่งเข้าไปมุ่งปลายเนี่ยเข้าไปทางฝ่ายที่จะบุกรุกเนี่ยนะ ปรากฏว่า ตอนนั้นเอาอีกแล้ว เยอรมัน นะ ฮิตเลอร์ อิตาลี มุสโสลินี แล้วก็ญี่ปุ่นอยู่ทางนี้นะเจรจากันว่าถ้าทาง ฝ่ายตะวันออกนี่ญี่ปุ่นจะเป็นคนทำ นะฝ่ายตะวันตกนั้นก็มี เยอรมันกับอิตาลี มันไม่บุกเข้าทางนี้ครับเพราะมันบุกแล้วมันติด นะมันตีอ้อมฮะ เนี่ยนะผลสุดท้ายเข้าไปได้นะครับ ก็เรื่องเป็นครั้งที่สอง นะ ทีนี้เราพูดถึงว่าสงครามที่มันมาถึงเราเนี่ยเพราะมันเกิดจากญี่ปุ่น นะในวันที่8เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2428 29นะฮะเรานั้นนะ วันนั้นเป็นวันจะเปิดงานฉลองรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว นะครับ ก็ปรากฏว่าผมเองชอบถ่ายภาพ ก็จะมีประกวดภาพกันผมก็เตรียมภาพส่งเข้าประกวด ด้วยตอนนั้นผมไปอยู่แม่โจ้อยู่เชียงใหม่นะฮะ ปรากฏว่าตกลงต้องขนกลับหมด เพราะวันนั้นเป็นวันตรงกับวันฉลองรัฐธรรมนูญนะของที่ส่งไปแสดงในงาน ฉลองรัฐธรรมนูญหรืองานฤดูหนาวของเชียงใหม่ต้องขนกลับหมดครับเพราะญี่ปุ่นขึ้น บุกขึ้น ญี่ปุ่นเนี่ย บุกขึ้น โดยเรือท้องแบน นะ บุกขึ้น ทางทะเล แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ เขาส่งนายทหารขึ้นมาแล้วมาอยู่ในประเทศหมดแล้ว นะครับเจ้าของร้านถ่ายรูปธนาคารร้านใหญ่ อยู่ที่ เชียงใหม่นั่นแหละ พอญี่ปุ่นขึ้นแกก็เป็นติดยศนายพลตรี เป็นโฆษกของกองทัพเลยนะเพราะว่าแกอยู่ทางนี้เนี่ยแกถ่ายภาพยุทธภูมิอะไรไว้เรียบร้อยหมด บ้านผมยังโดนเลย นะมี นายทหารญี่ปุ่นคนหนึ่ง ยศพันตรี นะครับ ปลอมเข้ามาเป็นนักเรียน เรียนภาษาไทย ฝากไว้ที่โรงเรียนวชิราวุธ โรงเรียนวชิราวุธก็ ส่งมาอยู่กับบ้านเรา นะเป็นนักเรียนเราก็ว่า เขาเป็นนักเรียนญี่ปุ่น แต่เสร็จแล้วพอญี่ปุ่นขึ้นแกติดพันตรีครับ นี่นะออกมาต้อนรับทหารพลทหารยกพลขึ้นบกอยู่3จุด จุดหนึ่งก็คือกองบิน จังหวัดประจวบ นะมีการปะทะกันที่นั่น จุดที่สองอยู่ที่ชายฝั่งทะเลชุมพร ก็มีปะทะกันอีก ฝั่งที่จุดที่สามอยู่ที่ทะเลสาบสงขลา นะขึ้นทางด้านหลัง ทะเลสาบ นะแล้วก็ พ่อผมบังเอิญอยู่ที่นั่นพอดี ญี่ปุ่นคนนั้นแหละ คนที่เคยอยู่ที่บ้านนั่นแหละ ก็มาต้อนรับพวกพลทหารของเขาขึ้นมาเขามาเห็นพ่อผมนอนป่วยอยู่เขาก็ส่งหมอมาดูแลนี่ทางนี้นะครับนี่เป็นเรื่องทั่วๆไป นะ ตอนนั้นเนี่ย มี เครื่องบิน ยังไม่มีเครื่องบินรบ ยังใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดโดยอาศัยเครื่องบินโดยสาร เขาบินเข้ามา บินเตี้ยมากเลย เข้ามาทางปากน้ำ เพราะแต่ก่อนเนี่ย แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันแบ่งจังหวัดเป็นสองจังหวัด ฝั่งตะวันตกเนี่ยเรียกว่าจังหวัดพระนคร ฝั่งตะวันออกเนี่ย เรียกว่าจังหวัดธนบุรี นะ จังหวัดธนบุรีในสมัยก่อนเป็นสวนร่มรื่น ปลูกสารพัด ทุเรียนก็ปลูกได้ มังคุดก็มีเงาะก็มีลิ้นจี่ก็มีอะไรต่ออะไรทั้งนั้นแหละ ร่มรื่นคนเขาพูดกันว่าชาวสวนฝั่งธนนั่นแหละ เขารวย เพราะว่า เขาส่งรายได้ที่ขาย ผลิตผลนี่แหละ เอาลูกไปเรียนเมืองนอกได้ตั้งหลายคนแล้วนี่อย่างนี้เป็นต้นนะฮะยังมีอยู่คนหนึ่ง ชื่อ พันเอก เกษม เป็นนายทหารโรงเรียนในร้อย นะเขาเป็นลูกชาวสวนอยู่แถวแถวบางกรวยนั่นแหละ นะแล้วก็กลับมาก็มาเป็นอาจารย์สอน นะ นี่ปรากฏว่าให้เครื่องบินเข้ามาเนี่ยมันเป็นเครื่องบินของบริษัท KLM บินเตี้ยมากเลย เรียกว่าเกือบจะเลียด ยอดไม้ นะครับข้างล่างยิงขึ้นไป เลยตก นะปรากฏว่าเครื่องบินลำนั้น ตกลงมาแล้วก็ คนที่อยู่บนนั้น ตับไตไส้พุงห้อยอยู่บนต้นไม้ นะครับ เต็มเลยนี่เป็นชุดแรก นะครับ นี่เป็นเรื่องที่ เล่าให้ฟังกันมาเพราะว่า จริงๆแล้วยังมีอีกหลายเรื่อง นะที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า บางเขน ที่เรียกว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่เดี๋ยวนี้นะ แต่ก่อน เป็นที่พักของทหารญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเข้ามายึดครองอยู่ ถึง เกือบ4 เดือน นะเพราะว่าไม่มีที่พัก เพราะว่าก่อนที่ญี่ปุ่นจะเข้ามายึดครองนี่สู้กันมาก่อนแล้วอ่ะ ผมก็เกือบไปเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีการฝึกยุวชนทหาร ผมเนี่ยก็เป็นยุวชนทหารคนหนึ่งนะ ยุวชนทหารเนี่ย มีกรมยุวชนทหารในสมัยนั้นแล้วก็ทำหน้าที่ฝึกพวกคนหนุ่มนะ ออกรบ แล้วก็ทำหน้าที่เหมือนทหารราบเลย หมวกพันด้วยผ้าแดงสักราชสีแดงนะเป็น สัญลักษณ์ของทหารราบ แล้วก็ตรงนี้นี่ติดไอ้เครื่องหมายดับไปปืนนะอยู่ตรงนี้แต่ว่าเพียงแต่อยู่นิดเดียวยุวชนทหารเนี่ยนุ่งกางเกงขาสั้นเท่านั้นเอง นะครับ ผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนราชบุรีวิทยาลัย ราชบุรีวิทยาลัยเนี่ยไม่ใช่จังหวัดราชบุรีนะครับคือวังกรมหลวงราชบุรี อยู่ที่เทเวศนะครับ ทุกวันพุธนะครับก็จะมีรถจากกรมยุวชนทหารเนี่ยมารับนะมีนายดาบสำอางเป็นครูนะพาไปฝึกรบอยู่ที่การบุรีเข้าป่าแล้วก็ใช้ การรบในป่าเป็นจุดฝึกนะครับ ก็ผมตอนนั้นยังจำได้เลยมีเครื่องหมายกาหาร สามระดับ สามระดับระดับสูงสุดนี่ สีแดง สักราชแดง นะครับแล้วมี จาก ปืนนะติดอยู่ข้างนอก ระดับที่สอง สีเขียว นั่นเรียกว่าหย่อนลงมาอีกหน่อยนึง ระดับแรกต้นๆสีเหลือง ผมเนี่ย ได้สีแดงแต่ติดนก นะ เพราะว่าทำจริงๆทำอะไรแล้วทำจริง นะตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่าฝึกกันหนักเลยนะครับ ดีที่ว่า ตอนนั้นผมชีวิตผมผ่านมาแล้ว ไม่งั้นก็คงสู้กับญี่ปุ่นเสร็จไปตรงนั้นเหมือนกันแหละนะเพราะว่าญี่ปุ่นนี่ ตอนยกพลขึ้นบกเนี่ยเขาขึ้นมาแล้ว เขาเห็นน่ะโอ้ยคนที่ตายเนี่ยมันเด็กทั้งนั้นน่ะ นะครับ สู้กับเด็กๆก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วตรงนั้นเนี่ยมันเป็น กองพล ของ ยุวชนทหาร ฝึกกันมานาน นะฮะนี่เป็นจุดหนึ่ง แล้วจากนั้นมาเนี่ย เราก็ไม่ได้มีอะไรที่ เดือดร้อนเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นผมก็ใจว่าไอ้ยุทธวิธีของการรบระหว่างสหประชาชาติกับ ระหว่าง กองทัพพันธมิตรกับกองทัพของฝ่าย อักษะเนี่ย มัน ฝ่ายอักษะเนี่ยมันบุกก่อน บุกก่อนก็ปล่อยให้บุกบุกไปบุกไปบุกไปบุกจนหมดแรง นะครับทีนี้ก็ ฝ่ายพันธมิตรก็ตีกลับ นี่แหละเราได้เห็นสงครามในกรุงเทพ นะครับเพราะว่าตอนนั้นนี่ผมจะเล่า ตัดไปเลยนะความจริงยังมีเยอะเราได้คุยกัน นะครับไม่เคยนึกว่าจะได้เห็นสงคราม นะแต่เราก็ได้เห็นนะฮะ ตอนนั้นมีการเจรจาแลกเปลี่ยนเชลยศึกกัน พระองค์เจ้าจักรพันธ์เป็นสิริจักรพันธ์เนี่ย เป็นหนึ่งใน เชลยศึกที่ มีการแลกเปลี่ยน มาทางเรือ นะจากนิวยอร์กนะมาขึ้นกรุงเทพแล้วก็เราก็ส่งทางเขากลับไปเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เป็นต้นนะก็ เรื่องราวก็มีเยอะนะฮะกว่าจะถึง ได้เห็น ยิงกันบนอากาศ นะ แล้วก็บ้านผมเองก็ถูกระเบิดด้วยเหมือนกัน นะโดนก็จังๆเลยแต่ไม่มีใครตายเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นเวลากลางคืนแล้วก็ เครื่องบินข้าศึกที่เข้ามาเนี่ย ไม่ได้มีการส่งสัญญาณทาง ชายแดนว่าข้าศึกเข้าแล้วนะเนี่ยเรากำลังเพลินกันอยู่กรุงเทพเครื่องบินอยู่บนหัวแล้ว นะ ไฟข้างล่างก็เปิด เครื่องบินมันทิ้ง ระเบิดลงมาขนานไปกับทางรถไฟบ้านผมเนี่ยอยู่ขนานกับทางรถไฟก็เลยเจอเขาเนี่ยทำให้ ผมเองต้องลำบากคือว่า ต้องเดินเรียนหนังสือข้ามจังหวัดเพราะเกษตรศาสตร์ไม่ปิด ถือว่าเป็นมหาลัยบ้านนอกนะจุฬาปิดนะธรรมศาสตร์ปิด นะ มหิดลตอนนั้นยังเป็นมหาลัยแพทย์อยู่ปิดเหมือนกันนะ ปิดชั่วคราวนะเกษตรศาสตร์ไม่ปิด นะเวลากลางคืนเนี่ยจะมีคนจากในเมืองเนี่ยเข้าไปอาศัยกลางเต็นท์นอนอยู่ในเกษตรนะเราก็บริการช่วยเหลือเขาอันเนี้ยนะกลางคืนได้เห็นยิงกับบนอากาศเนี่ยเห็นชัดเลย นะ แทบทุกคืนมานะ แล้วก็ มีการส่งสัญญาณด้วย นะถ้าคืนไหนเพลงนี้ขึ้นแล้วก็เป็นอันว่าคืนนั้นแหละเครื่องบินข้าศึกมาแน่นะขอพุทธคุณปกป้องคุ้มครองไทยเนี่ยเพลงเนี่ยพอวิทยุกระจายเสียงกับประเทศไทยปล่อยเพลงนี้ออก เย็นใจเลยคืนนั้นได้ดูเครื่องบินทิ้งระเบิดมา ครับ ครับนี่ก็เล่าไว้แค่นี้ก่อนนะความจริงผมเขียนไว้เยอะขอบคุณครับ